รถปิกอัพ Ford Ranger ขึ้นชื่อในด้านเทคโนโลยีและความแปลกใหม่อยู่แล้วนะครับ ยิ่งการเปิดตัวโฉมใหม่แบบ All New ยิ่งมีความกล้าที่จะแตกต่างไปจากคู่แข่งมากขึ้น ทั้งในด้านงานวิศวกรรม การออกแบบ ออปชั่นใหม่ รวมถึงความอเนกประสงค์ในการใช้งานที่หลากหลาย ที่อาจพูดได้ว่านำหน้าค่ายอื่นไปอีกระดับ และนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ ข้าวของเหล่านี้ในกระบะ Ford Ranger คือสิ่งที่แตกต่างไปจากคู่แข่งในตลาด เริ่มจากพวงมาลัย Power ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า จริงๆ แล้วจุดนี้ติดตั้งมาให้ตั้งแต่โฉมก่อนแล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครใช้พวงมาลัยไฟฟ้านอกจาก Ford หากไม่นับรวม Chevrolet Colorado ที่ยุติการทำตลาดในไทยไปแล้ว ส่วนคู่แฝดอย่าง Mazda BT-50 และ Isuzu D-Max มีการใช้พวงมาลัยไฟฟ้าเช่นกันนะครับ แต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ทำตลาดในต่างประเทศ เช่นออสเตรเลียและในยุโรป โดยมีจุดเด่นที่ความเบาของพวงมาลัยขณะจอดนิ่ง และแปรผันน้ำหนักตามความเร็วรถ เบรกมือไฟฟ้า นับว่าเป็นเจ้าเดียวในตลาดเมืองไทยณตอนนี้ ให้ทั้งความหรูและทันสมัยกว่าใคร โดยติดตั้งในเกรด Wildtrak และ Raptor ต่อมาจะเป็นคันเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้า แม้จะติดตั้งในบางเกรดก็ตาม หน้าจอกลางทรงตั้งขนาดใหญ่ มีตั้งแต่ 10.1 นิ้ว และ 12 นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอสัมผัสเทรนด์นิยมในปัจจุบันนะครับ มีให้เห็นตั้งแต่รถยนต์นั่ง Crossover SUV โดยเฉพาะรถพลังงานไฟฟ้า EV ติดตั้งจอลักษณะนี้กันหลายรุ่นเลยนะครับ หากมองดูตลาดปิกอัพขนาดใหญ่ในอเมริกา มีให้เห็นแล้วใน Ram Truck และล่าสุดกับปิกอัพไฟฟ้าจาก Ford F150 Lightning ส่วนเมืองไทย Ford เป็นเจ้าเดียวนะครับที่เริ่มใช้หน้าจอลักษณะดังกล่าว เช่นเดียวกับจอหน้าปัดมาตรวัด ขนาด 8 นิ้วและ 12.4 นิ้ว ซึ่งให้ภาพวิดีโอกราฟิกเสมือนจริง ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดของ Ford Ranger ครับ ความอเนกประสงค์ของกระบะท้าย ไม่ว่าจะเป็นการขยายพื้นที่ภายในให้กว้างขึ้น สามารถวางแท่นไม้พาเลทได้ มีร่องสำหรับการแบ่งพื้นที่จัดสรรภายในกระบะ ฝาท้ายติดแถบไม้บรรทัดวัดขนาดมาให้นะครับ พร้อมรองรับการยึดอุปกรณ์ช่าง ขอบกระบะมีแถบพลาสติกกันรอย ทั้งยังมีตำแหน่งการยึดน็อตเพื่อติดตั้ง roll bar ไม่ต้องเจาะกระบะเองเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ นอกจากนี้ในเกรด Wildtrak Sport Bar มีการเจาะทะลุให้สามารถใช้งานได้จริง เช่นใช้เชือกในการมัดสิ่งของเป็นต้น รวมถึงช่องจ่ายไฟภายในกระบะ ซึ่งในจุดนี้มีมาให้ตั้งแต่โฉมเดิมแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นเจ้าเดียวในไทยที่ให้มา สุดท้ายจะเป็นจุดเหยียบด้านข้างกระบะ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้ดียิ่งขึ้น นอกจากการขยายฐานล้อและช่วงล้อให้กว้างมากขึ้นแล้ว ยังเปลี่ยนตำแหน่งการยึดโช้คอัพคู่หลังใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งย้ายออกไปไว้ด้านนอกแชสซีหรือขยับเข้าใกล้ล้อมากขึ้น แน่นอนว่าส่งผลต่อ feeling ช่วงล่างการทรงตัว แต่จะต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนต้องติดตามกันนะครับ ในส่วนกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา Ford ติดตั้งมาให้เช่นเดียวกับค่ายอื่นแล้วนะครับ แต่มีไฮไลท์บริเวณกล้องหน้า มีที่ฉีดน้ำทำความสะอาด เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด เพื่อความง่ายและสะดวกสบายในการติดตั้งอุปกรณ์จำเป็น ทำให้มีช่องเชื่อมต่อ USB บริเวณกระจกมองหลัง ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับกล้องบันทึกวิดีโอได้ โดยเป็นออปชันที่ถ่ายทอดมาจากโฉมเดิมนั่นเอง ต่อมาจะเป็นโหมดการขับขี่ สามารถเลือกได้ตามสภาพพื้นผิวถนน หรือปรับตามการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ ประหยัด ลากจูง และถนนลื่น 4 โหมดนี้จะอยู่ในตัวขับ 2 นะครับ ส่วนตัวขับ 4 จะมีทั้งหมด 6 โหมด สุดท้ายจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ โดยจะเน้นไปที่ความปลอดภัยขั้นสูง แม้คุณจะซื้อรุ่นที่มีระบบ safety พื้นฐาน แต่หากอยากได้ระบบที่มากขึ้น สามารถจ่ายเพิ่มได้ตั้งแต่ 30,000 ถึง 50,000 บาท แตกต่างกันไปในแต่ละเกรด ทั้งหมดนี้คือความสดใหม่ที่ Ford กล้าแตกต่างไปจากคู่แข่ง และทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร